วันนี้ เรามาที่ไหนกันนะคะพี่จอย
ตอนนี้นะคะอยู่ที่
เป็นนิทรรศการ
เกี่ยวกับพวก healthcare พวกของใช้ต่างๆที่ เป็นนวัตกรรมเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจริงๆแล้วใช้ในโรงพยาบาลเป็นหลัก Home use อาจจะมีบ้างนะคะ
Nursing Home
Nursing Home นะคะอันนี้ใช้ใน Nursing Home ก็ได้นะคะ งานชื่อ HCR จัดมาแล้ว 50 ครั้งค่ะนะคะ แต่ว่าในแต่ละบูธค่ะก็น่าสนใจนะคะ ส่วนใหญ่นี่เหมาะกับผู้สูงวัยนะ ไม่ว่าจะเป็นเตียงนะคะที่สามารถมีเครื่องเซ็นเซอร์พวก detect ว่าตอนนี้ movement เขาเป็นยังไง
อัตราหัวใจ
อัตราหัวใจการ
การเต้น
เช็คได้หลายอย่างนะคะแต่ว่าก็แต่ละที่ก็มีจุดขายแตกต่างกันไปค่ะ
ชีพจร
น่าสนใจมากเลย มาช่วยเปิดสบับ